สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ภาพมันฟ้อง เย้ยลงทุนน้อยย้อนแย้งทักษิณป่วยหนัก 19 กุมภาพันธ์ 2567 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กวรงค์เดชกิจวิกรม ระบุว่าลงทุนน้อยจัง ภาพที่ลูกสาวคุณทักษิณปล่อยมาไม่เป็นประโยชน์ใดๆเลย ที่บ่งบอกว่าทักษิณเจ็บป่วยร้ายแรง ต้องนอนโรงพยาบาลตำรวจนานถึง 6 เดือน ในภาพมีเพียงปลอกคออ่อนหรือ soft collar และสายคล้องไหล่ และยึดแขนหรือ arm sling ยิ่งตอกย้ำว่าเจ็บเล็กๆน้อยๆไม่มีความจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลเลย ทำไมลงทุนน้อยจัง อุตส่าห์แต่งเรื่องว่าเป็นโรคหัวใจ ปอดความดัน และกระดูกหลังเสื่อม แต่เอาองค์ประกอบของคอและไหล่มาแต่ง ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องและไม่ได้ช่วยบอกว่าป่วยหนัก ถ้าลงทุนมากกว่านี้สักหน่อย เช่น เหมารถพยาบาล ยอมเสียเวลาไปนอนโรงพยาบาลเอกชนอีกสักระยะ แล้วไปพักฟื้นที่บ้าน น่าจะดูเนียนกว่านี้ การลงทุนแต่งแบบนี้ คนที่เดือดร้อนคือ ราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งภาพมันฟ้อง และปปช.กำลังตรวจสอบด้วย คราวหลังควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและลงทุนมากกว่านี้สักหน่อยนะ จะเนียนกว่านี้ ความคืบหน้าล่าสุด วิรังรองตั้ง 6 ข้อสังเกตง่ายๆ จากภาพทักษิณกลับบ้าน นี่หรือคือผู้ป่วยวิกฤต 19 กุมภาพันธ์ 2567 นางวิรังรอง ทัพพรังสี ประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความตั้งข้อสังเกตว่า ข้อสังเกตจากภาพข่าว วันที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรกลับจากโรงพยาบาลได้กลับไปพักที่บ้าน ทั้งที่กรมราชทัณฑ์เพิ่งประกาศป่วยขั้นวิกฤตไม่นานนี้ 1. ไม่มีลักษณะของผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตเลย ไม่มีสายออกซิเจน เครื่องช่วยหายใจ ให้น้ำเกลือเป็นต้น 2. ลักษณะการนั่งในรถยังสามารถทรงตัวได้เอง และโน้มตัวมาข้างหน้าได้ แม้จะใส่ปลอกคอก็ไม่ได้เอนหลัง หรือเอนศีรษะพิงเบาะรถ แสดงว่าขณะนี้สุขภาพไม่ได้ป่วยหนัก เพราะถ้าป่วยหนักจะไม่สามารถทรงตัวได้เอง เช่นนั้นคนป่วยควรจะปรับเก้าอี้เป็นนอนหรือเอนมากกว่านี้ และมักจะไม่สามารถทรงตัวนั่งหรือตั้งคออยู่ได้ ส่วนใหญ่จะต้องพิงหลังและศีรษะกับที่นั่ง 3. มีภาพแสดงให้เห็นว่าสามารถเอียงคอและหันหน้าไปมองทางอื่นได้เอง แสดงว่าการรับรู้และการเคลื่อนไหวใบหน้าและลำคอไม่มีปัญหา 4. ไม่มีลักษณะของคนกล้ามเนื้อแขนขาลีบ เหมือนผู้ป่วยที่นอนรักษาอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลานาน ต่างจากผู้ป่วยจากอาการหนักที่รักษาตัวในโรงพยาบาลส่วนใหญ่ที่แทบจะไม่สามารถพยุงตัวช่วยตัวเองได้ นี่อ้างว่ารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลถึง 6 เดือน และอยู่ในขั้นวิกฤต แต่ลักษณะร่างกายกล้ามเนื้อกลับแข็งแรงสมบูรณ์ชัดเจน 5. ไม่ได้ตัดผมตามระเบียบนักโทษทั่วไป แต่ได้รับการตัดเล็มผมอย่างดีผิดแผกจากนักโทษอื่น 6. ผู้ป่วยสูงอายุที่มีอายุเกิน 70 ปีที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานถึง 6 เดือน แต่ผมดำสนิทไม่มีงอกทำให้เข้าใจว่าทางโรงพยาบาลคงตัดและย้อมผมงอกให้ในห้องผู้ป่วย เครียดหนักแม่ค้า3นิ้วคร่ำครวญลูกค้าร้านบะหมี่หายเกลี้ยงแม้ปลดป้ายยกเลิก 112 แล้ว 19 กุมภาพันธ์ 2567 ล่าสุด ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนทวีตข้อความว่าแบมเปิดเผยว่าแม่จวงประชาชนที่เข้าร่วมการชุมนุมทางการเมืองและประกอบอาชีพขายบะหมี่หมูกรอบได้รับหมายเรียกคดีมาตรา 112 ของสน.ยานนาวาโดยคดีมีรพีพงษ์ชัยยารัตน์กลุ่มสปปส.เป็นผู้กล่าวหาก่อนหน้านี้ทราบว่าผู้ถูกออกหมายเรียกเคยถูกปรับจากตำรวจสน.เดียวกันนี้กรณีใช้เครื่องขยายเสียงร่วมปราศัยที่หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม 2565 จึงคาดว่าเป็นการดำเนินคดีจากเหตุดังกล่าวเพิ่มเติมขณะที่เจ๊จุกคลอง3ได้ทวีตข้อความถึงแม่ค้า3นิ้วแบบรัวๆโดยโพสต์แรกระบุว่าภาพบรรยากาศร้านหมูกรอบป้าช่วงนั้นเจ๊จำได้ว่าภาพพวกนี้เป็นไวรัลเลยแต่หลังจากนั้นยอดขายก็ลดฮวบฮาบจนต้องปลดป้ายออกสมาคมชาวกีบไปช่วยป้าอุดหนุนป้ากันหน่อยจะได้มีเงินไปสู้คดีอย่าปล่อยป้าสู้เพียงลำพังโพสต์ต่อมาระบุว่าป้าจวงประชาชนที่เข้าร่วมการชุมนุมทางการเมืองและประกอบอาชีพขายหมูกรอบเริ่มต้นเรื่องซะดราม่าเลยอยากจะร้องไห้เพราะสงสารจับใจแต่พอเจ๊จุกเห็นชื่อแล้วขำกรากเลยถึงคิวป้าสักที แถมยังมีโพสต์ที่มีรูปแบมทะลุวังตอนไปกินบะหมี่ร้านนี้อีกด้วย โดยเจ๊จุกเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าแบมทะลุวังถูกใจร้านนี้ โพสต์ต่อมาเจ๊จุกบอกว่าอันนี้คือสงสัยนะเวลาที่เขาติดป้ายอะไรแบบนี้เขาต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไม่ใช่เหรอและทำไมป้าจวงต้องเอาป้ายออกด้วยและขายไม่ได้จนต้องให้แบมทะลุวังมาการันตีความอร่อยให้ด้วยเอาพิกัดมาให้แล้วชาวด้อมไปช่วยกันอุดหนุนป้าจวงหน่อยเร็วจะได้มีเงินใช้ข้างในนะ และโพสต์ล่าสุดเจ๊จุกแปะมาเป็นคลิป ในคลิปมีการเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าผีจะหลอกแต่หัววันเลย วันเสาร์ dinner time โดนเจ๊จุกเขียนบรรยายคลิปนี้ว่า มาฟังป้าจวงบ่นทำไมร้านเงียบจังก็นั่นสินะเจ๊จุกก็สงสัยเหมือนกันนะทั้งที่ทุกวันนี้ก็ปลดป้ายยกเลิก112ออกหมดแล้วคนยังจำกันได้อยู่อีกเหรอความคืบหน้าทักษิณกลับถึงบ้านจันทร์ส่องหล้ารอบ17ปีหลังได้รับการพักโทษผู้สื่อข่าวรายงานวันที่18กุมภาพันธ์2567เมื่อเวลา 6:06 น.ที่โรงพยาบาลตำรวจคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นรถเดินทางกลับบ้านจันทร์ส่องหล้าซอยจรัญสนิทวงศ์69ที่ครอบครัวชินวัตรได้มีการเตรียมการเอาไว้ เป็นเวลาหลายวันก่อนหลังจากนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนางสาวพินทองทาในฐานะบุตรสาวของคุณทักษิณได้เดินทางมารับตัวออกจากโรงพยาบาลตำรวจทั้งนี้ขบวนรถนำคุณทักษิณได้เลี้ยวเข้าสู่บ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อเวลา 6:33 น.เป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวได้ถ่ายภาพคุณทักษิณชินวัตรสวมเสื้อสีเขียวสวมหน้ากากอนามัยสวมเฝือกอ่อนที่บริเวณคอนั่งรถยนต์ยี่ห้อเบนซ์ทะเบียน1414กรุงเทพมหานครมากับนางสาวแพทองธารและนางสาวพินทองทาออกจากโรงพยาบาลตำรวจได้ ออกไปยังประตูสถาบันนิติเวชด้านถนนอังรีดูนัง โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่ารถนำส่งผู้ป่วยของโรงพยาบาลตำรวจที่มารอรับบริเวณช่องทางชั้นใต้ดินของโรงพยาบาลตำรวจเพื่อหลีกเลี่ยงไม่เปิดเผยตัวต่อสื่อมวลชนครอบครัวชินวัตรจะมารอต้อนรับ ทั้งนี้มีการรายงานว่าคุณทักษิณจะเก็บตัวเงียบอยู่กับครอบครัวในสัปดาห์แรกไม่เปิดโอกาสให้คนนอกเข้าพบยกเว้นคนใกล้ชิดระดับ VIP แต่เมื่อผ่านไปสักระยะคาดว่าคุณทักษิณจะเข้ารับตำแหน่งประธานมูลนิธิไทยคมเพื่อใช้เป็นพื้นที่แสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆอย่างเหมาะสมแต่ไม่ข้องแวะกับประเด็นการเมืองเพราะจะกระทบกับการบริหารงานของรัฐบาลรวมทั้งภาวะผู้นำของคุณเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง